กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์เกมจ๋าเช่นเคยแล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่น Infinix Note สิบสอง นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนเนี่ยขอเข้ามาในช่องเยอะมากนะครับบอกว่าผมเนี่ยรอดู Infinix เลยนะครับซึ่งวันนี้ผมมีโอกาสดีๆทำให้ทุกท่านได้ดูกันแล้ววันนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านรับชมกันแบบ Full เอช ดี แบบดีมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเกมเนี่ยเราจะเล่าสเปคให้ฟังกันแบบคร่าวๆก่อนว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มกันที่หน้าจอเลยหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED นะครับผมขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ Refresh Rate หกสิบ ซี พี ยู เป็น Helio จี เก้าสิบหก นะครับ ตัวที่มาเนี่ย RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ ห้าพัน พร้อมด้วย fast charge สามสิบสาม วัตต์ โอ้โห ไม่อยากจะโม้เลยว่าสเปคเนี่ยจำมาแม่นเหลือเกินนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เนี่ยให้ลำโพงคู่มาด้วย ถ้าทุกคนรู้ว่าราคาเนี่ยไม่เกิน หกพัน บาทเนี่ยจะรู้สึกหนาวแน่นอนนะครับ คือเป็นมือถือที่สเปคเทพ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นเกมจริงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการ test เกมให้ทุกท่านได้ดูกันเรียบร้อยแล้วนะ แต่ก่อนจะไปดูเกมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมแบงค์เกมจ๋าทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปใครที่พร้อมจะไปดูเกมแล้วก็ไปกันเลยครับผมโอเคครับตอนนี้เราอยู่เกม ROV เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับคือกราฟิกสูงนะครับ frame rate เนี่ยเป็นหกสิบเฟรมมารอดูกันว่า Infinix Note สิบสองเนี่ยจะเล่นเกมนี้เป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ulti เลยเรียบร้อย พุ่งไปแล้วโอ้โห ช้านะครับช้าละลาละลา ปาดไปแล้วครับตบครับ panic ตบอีกตบอีกทีนึงสวยวิ่งก่อน ว่าไง ว่าไง ulti วึม ulti วึม สวยโอ้โหนี่แหละครับอภิมือมามหา ulti ปาดเข้าไปปาดเข้าไปที่หน้านะครับคุณจะวิ่งไปไหนครับผม ก็ ulti ไปเลยสิครับ ulti ไปเลยสิครับปาดปาด ปาดปาดรวยงามมากโอ้โหสองตัวแล้วนะนี่ผมช่วยคุณสองตัวแล้วนะ
ไอ้ชาติหมา
ตาเอ๋ตัวเองฝาฝันฝันไปก่อนตาเอ๋ตัวเองเฮ้ยเฮ้ยดูดแล้วว่ะดูดแล้วดูดแล้ว ถึกนะถึกอยู่นะถึกอยู่นะเปิด ulti เลยแล้วกัน นี่นี่ นี่โอเคสวย panic ฆ่ามันสุดยอดนะครับห้าศูนย์เพิ่มเลือดก่อนโชว์เข้าไปหนึ่ง step ครึ่งดึงโดนอีกแล้วนะครับขออนุญาตปาดโอ้โห frame rate ลดนะครับเดี๋ยวลงมาสี่สิบแปด เราไม่เจอกันเลยนะเซลฟิตป้อมบนแตกหมดแล้วนี่เออปาดปาดแข่งกันเปิด ulti เลยแล้วกันฟันกระโดดตูมสไลด์ ulti ลุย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 ปาดอีกที่ลุยลุยโอ้โห ไปดิ ulti เอ้ยช้าไปนิดนึงโอ้โถเอ้ย ulti มัน cooldown วันนะ โอเค ไปครับโอเคโอเคอ่ะทีเดียวทีเดียวอันนั้นแน่ โอเคเคอันติไปรอบนึงโอเคครับสวยงามมากไปครับ ไปครับจังหวะนี้บวกหนักไหมหนักมากครับแต่ว่าไม่เป็นไรยังคงไหวอยู่ไม่ไหวนะครับจังหวะเล่นเมื่อกี้ไม่ไหว frame rate ลดลงมาเหลือสามสิบกว่าครับคุณผู้ชมลองคิดดูรอเล่นตัวหลังแล้วกัน ตายแล้วครู ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันสำหรับเกม ROV จริงๆเนี่ยเล่นได้ประมาณหนึ่งนะครับถือว่าลื่นไหมก็ลื่นในช่วงแรกๆนะ frame rate ก็จะวิ่งเกาะๆอยู่ที่หกสิบนะครับเล่นไปสักพักหนึ่ง frame rate ก็เริ่มที่จะแกว่งบ้างเล็กน้อยนะฮะยิ่งเราอัดหน้าจอเข้าไปอีกนะครับทำให้ตัว frame rate มันเนี่ยเวลาเจอคนหรือว่าเจอกราฟิกหนักๆเนี่ยทำให้มันกระตุกง่ายมากนะครับต้องพยายามนะถ้าเกิดอยากอัดหน้าจอจริงแนะนำว่าปรับกราฟิกให้มันต่ำกว่านี้นะครับเพื่อที่จะอัดหน้าจอให้มันเล่นได้ลื่นกว่านี้แต่โดยรวมถ้าเกิดคุณเล่นแบบไม่อัดหน้าจอนะครับก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับอาจจะมี frame rate ร่วงบ้างเล็กๆน้อยๆอันนี้ต้องรับไม่ได้แล้วกันนะครับเรื่องของหน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยหน้าจอมันสว่างหน้าจอมันใหญ่ด้วยเล่นง่าย feeling การ touch ต่างๆติดนิ้วในเรื่องของการ touch แล้วก็ภาพเนี่ยทำได้ดีนะครับส่วนเรื่องเสียงอย่างที่เรารู้กันนะครับ Infinix เนี่ยเสียงเบาเสียงเบามากนะครับคือเราเปิดไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเสียงมันถึงจะแบบ Impact กับเราอะเริ่มที่จะฟินช่วง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่เกม PUBG Mobile เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับได้เลยคือกราฟิก เอช ดี แล้วก็ frame rate เนี่ยเป็นสูงนะครับแต่ว่าผมจะไม่ปรับอย่างนั้นผมจะปรับกราฟิกให้มันเป็นสมดุลแล้วก็ frame rate เป็น ultra เพื่อจะให้มันลื่นที่สุดเท่าที่มันจะลื่นได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับวันนี้เราเล่นใน Infinix เนี่ยเราอัดหน้าจอแล้วก็เราลงเป็น one man squad นะครับก็คือหนึ่ง สี่มาดูกันว่าในวันนี้เนี่ยหนึ่งรุมสี่หรือว่าสี่รุมหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมเลือกเมืองที่จะโดดก่อนนะครับ โอ้โหไม่ตาย เชี่ย motherfucker เฮ้ยเฮ้ย กูถามจริงเถอะมึงขึ้นกระเป๋ามาเมื่อกี้มึงบ้าวะเนี่ย ตายไปซะ อือหือควบคุมปืนยากอยู่นะผมว่า นี่ผมเจอแล้วนะ คือถ้าเกิดผมแตกหรือว่าผมอะไรไปก็โปรดรู้เอาไว้ว่ามันเล่นยากนะครับต่อให้มันหน้าจอมันจะดูลื่นขนาดนี้แต่ว่าในการคุมปืนเนี่ยมันยากครับผม เนี่ยมันคุมหน้าจอยากมากเห็นไหม คือแบบแม่ง โอ้โหคุมหน้าจอยากจัดนอนดีกว่านะครับ โอ้ยกดซูมยังยากเลย ล้มครับ เนี่ยดูดิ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 โอ้โห ไม่ให้ผมหงุดหงิดได้ไงคือเล่นอย่างนี้แบบหงุดหงิดมากเอาจริงๆนะสรุปให้ฟังเลยดีกว่านะฮะสำหรับเกม PUBG Mobile ว่าเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมเนี่ยถ้าถามเรื่องความลื่นนะเล่นได้ลื่นครับแต่ว่าต้องไม่อัดหน้าจอนะถ้าเกิดอัดหน้าจอปุ๊บเนี่ยพวกทัชพวกเทิร์ดอะไรต่างๆเนี่ยมันดูหน่วงดู delay ไปหมดเลยแล้วก็ภาพที่มันแสดงอะไรต่างๆเนี่ยมันดูช้าไปหมดเลยนะครับก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะเล่นเนี่ยอยากเล่นรุ่นนี้จริงๆเนี่ยไม่ต้องอัดหน้าจอดีสุดนะครับผมแล้วก็เรื่องของรายละเอียดภาพอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยทำได้ดีนะครับรายละเอียดภาพสวยหน้าจอใหญ่เล่นง่ายการวางตำแหน่งปุ่มนู่นนี่นั่นเนี่ยใส่ไว้ได้เยอะเพราะว่าหน้าจอมันใหญ่แอดปุ่มไว้ได้เยอะนะครับผมก็ถือว่าทำได้ดีในเรื่องของการแสดงผลในเรื่องการคุมปืนในเรื่องของการหันซ้ายหันขวาเร็วๆเนี่ยจะมีอาการหน่วงบ้าง delay บ้างเล็กน้อยนะครับในตอนคุมปืนเนี่ยหน้าจอเนี่ยมันจะรู้สึกหน่วงได้เลยนะปกติเนี่ยเวลาเรายิงใช่ไหมเราจะกดลากหน้าจอลงมาแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเงยหน้าขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วมันค่อยๆลงมานะครับให้ความรู้สึกแบบเออหงุดหงิดนิดหน่อยนะสำหรับผมแต่หลายคนอาจจะไม่เป็นก็ได้เออประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกม PUBG Mobile นะครับเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Free Fire เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับได้เลยคือกราฟิกขั้นสูง frame rate ขั้นสูงนะครับผมแล้วก็ตัว Shadow เนี่ยก็เปิดให้ทุกท่านได้ดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่คือเสียงที่ผมเปิดจริงๆนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เสียงดังประมาณนี้แหละ โอเคผมได้ เอ เค สี่เจ็ด ไปครับ ล้มไปก่อนครับผมบอกแล้วนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเสียงมันค่อนข้างดังเฉพาะตัวเองนะ เรียบร้อยครับหัวแตกไปดิ นี่ไง <laughs> ก็บอกแล้วว่าอย่าทำห้าวในเกมนี้ไอ้น้องเจอคนครับโอ้โหอัดหน้าจอก็เริ่มเล่นได้นะเล่นได้ลื่นอยู่นะดูนี่สิ ว้าว เรียบร้อยครับ ดูไง โอ้โหยังวิ่งตามมาอีกนะมึงเนี่ย โอเค โอเค อ้าแล้วไม่กดนอนทำไมอ่ะโถ่ โอ้โหเสียดายยังวะก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Free Fire โดยรวมนะครับเล่นได้ลื่นๆทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับในเรื่องของรายละเอียดภาพต่างๆเนี่ยทำได้ดีนะครับการแสดงผลหรือว่าพวกฉากความคมอะไรต่างๆเนี่ยสวยงามระดับแท้มากนะครับสำหรับเกม Free Fire แล้วก็เรื่องของ feeling การ touch เนี่ยในความรู้สึกผมผมรู้สึกว่าเกม Free Fire เนี่ยมันควรจะได้ประมาณนี้นะคือเล่นได้ลื่นประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นๆนะผมรู้สึกว่ารุ่นอื่นเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าการ touch มันจะตอบสนองได้ดีกว่านี้ก็เรื่องของเสียงนะครับเรื่องของเสียงเนี่ยต้องเปิดประมาณสัก แปด ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงจะได้ยินเสียงแบบดังฟังชัดมากจริงๆคือเอาจริงเนี่ย Infinix มันไม่ใช่แค่รุ่นนี้นะครับหลายรุ่นที่ออกมาเนี่ยเสียงน้องเขาเบามากนะเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยดีกว่าโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ผมปรับนะผมปรับกราฟิกให้มันเป็นปานกลางแล้วก็ frame rate เนี่ยให้มันเป็นหกสิบเพื่อที่จะให้มันลื่นที่สุดนะครับถ้าเกิดให้มันลื่นกว่านี้ก็คือปรับต่ำสุดแล้วนะ เออกดไปก่อนถ้าหัวใจไม่เด้งเราก็ไม่หยุดปั่นนะครับ เสียงแบบนี้ Trapper แน่นอนครับผมนี่ครับผมเจอ Trapper แล้วครับไม่รู้จะไล่ผมหรือเปล่านะ มาครับ เจอกับผมแล้วครับ หลบได้ นี่ผมไม้ไปนี่ไล่ผมมาแล้วนะครับจังหวะนี้ นี่ครับหลบได้ครับ อุ้ยอุ้ยหลบได้ชุบเอ้ยหลบได้ เออ ไอสัตว์ไอ้กูกดตั้งนานทำไมไม่ทันหรอทุกวัน ผมจัดการเองครับ ฆาตกรยังคงไล่ผมอยู่นะตามติดเลยแหละอย่างนี้มีไม้ก็เปไปครับจังหวะนี้ฆาตกรเสียเวลากระทืบไม้แล้วนะผมไปก่อน
ไปแล้วครับพี่ครับ
ฟิว ก็โดยรวมสรุปให้ฟังเลยดีกว่านะฮะในการปรับกราฟิกให้มันเป็นปานกลางแล้วก็ frame rate เป็นหกสิบเล่นเป็นยังไงบ้างโดยรวมเล่นได้ลื่นนะครับลื่นในที่นี้คือลื่นเลยนะก็จะมีอาการกระตุกบ้างเล็กน้อยในตอนที่แบบฆาตกรไล่นะครับในตอนที่มันมีฉากแบบ speed line ขึ้นมา frame rate ก็จะลดลงไปหน่อยนึงนะครับในตอนอื่นๆเนี่ยลื่นหมดเลยนะครับในตอนปั่นไฟในตอนเดินทั่วไปนะครับไม่เจอฆาตกรเนี่ยพวกนั้นลื่นหมดแล้วเรื่องรายละเอียดนะครับอันนี้เนี่ยทำได้ดีแต่ว่าสีหน้าจอเนี่ยรู้สึกว่ามันจะจืดไปหน่อยนะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเกมนี้เดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Asphalt เก้า นะครับกราฟิกที่ปรับคือกราฟิกค่าเริ่มต้นนะครับแล้วก็ frame rate เนี่ยเป็นสามสิบเฟรมเพราะไม่สามารถที่จะปรับเป็นหกสิบเฟรมได้เรามารอดูกันไปครับ อุ้ย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องครบเครื่องเรื่องอุ้ยหมุนแล้วเหรอไปก่อนนะครับเข้าโค้งแบบนิ่มๆอ่ะ เข้าโค้งแบบนิ่มๆอ่ะครับน้องๆแล้วค่อยเก็บในตัดไปอ่ะครับน้องๆโอ้โหนิ่มอยู่นะ gyroscope ดีอยู่นะเกมนี้มันมันแอบดีนะเนี่ย นี่อย่ามาแซงทางโค้งโค้งนี้พี่เดินมาก่อนพี่ทำมาก่อนอุ้ย ทำอะไรทำอะไรนี่โอ้โห perfect girl ดิฟเชิงครับช่ำเหมือนกันนะเนี่ยผมเกมนี้เนี่ยอ้าวเข้าไปแล้ววู้ฮู้ ผมเป็นเจ้าแห่งเกมนี้ ไม่หรอกจริงๆก็มีหลายคนเล่นโหดกว่านี้เยอะมากนะ โอเค นี่กะจะแบบลอดเข้าไปในช่องแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหโถ่เอ้ยเราก็ไปเรื่อยเราก็ไปเรื่อยยังไง ไปครับจังหวะนี้กระโดดไปไกลแล้วนะวิวสวยนะครับเดี๋ยวเอียงแบบเล็กน้อยก็พอฟืดโอเค เกมนี้ gyroscope แอบดีนะจริง แล้วก็ปล่อยจอยเลยครับโอ้โหก็โดยรวมนะครับเดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยดีกว่าสำหรับเกมนี้ว่าเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมเนี่ยเล่นได้ลื่นนะแต่ว่าเป็นลื่นในแบบสามสิบเฟรมนะครับแล้วก็เราไม่อัดหน้าจอด้วยเพราะว่าตอนที่เราไปอัดหน้าจอเนี่ยมันเริ่มมีอาการกระตุกนะครับก็เลยเอาตัวอัดหน้าจอออกแล้วก็ลองเล่นใหม่เลยให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างก็เนี่ยแหละประมาณนี้ครับเล่นได้ลื่นๆแบบสามสิบเฟรมนะครับอาจจะมีในบางช็อตที่กระตุกบ้างเล็กน้อยอย่างเช่นจังหวะ kill cam รถชนกันอะไรอย่างนี้นะครับรายละเอียดหน้าจอดีจอใหญ่ดูง่ายเล่นง่ายนะครับแต่ว่าความคมของภาพเนี่ยผมว่ามันไม่ได้คมชัดขนาดนั้นนะครับอาจจะเป็นเพราะการปรับกราฟิกเรื่องของ gyroscope เกมนี้เนี่ยสังเกตได้เลยว่าจะแอบดีกว่าเกม PUBG Mobile โดยรวมนะครับสรุปเกมนี้เล่นได้ดีครับผมสำหรับผมประมาณนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวเราไปฟังสรุปเลยดีกว่านะครับแล้วก็หลายคนอาจจะถามว่าพี่แล้ว Genshin Impact ล่ะต้องบอกอย่างนี้ครับต่อจากนี้เนี่ยมือถือรุ่นไหนที่ผมคิดว่าเล่นเกม Genshin Impact ไม่ไหวนะครับก็จะไม่เล่นเกมนั้นแล้วเพราะว่าด้วยความที่ทรัพยากรของน้องเขาใหญ่พอเอามาเล่นจริงๆแล้วมีอาการกระตุกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกม Genshin Impact นะครับผมจะเล่นกับมือถือที่มีราคา หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปหรือไม่ก็เป็น ซี พี ยู ที่ผมคิดว่าเล่นไหวนะครับผมโอเคก็หลังจากที่ดูสรุปเรียบร้อยก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยไม่เล่นเกม Genshin แล้ว <laughs> หมายถึงว่าใน rate ราคาประมาณนี้เนี่ยมันกับตัว ซี พี ยู ประมาณนี้เนี่ยมันน่าจะเล่นด้วยกันไม่ไหวก็เลยแบบเปลี่ยนเกม test ดีกว่าจะได้มีพื้นที่ให้เกมอื่นเข้ามาในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงหรือว่าระยะเวลาที่ผมไป test มันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มมาที่แบตเตอรี่ก่อนดีกว่านะฮะแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเกิดในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยลดไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของ Infinix นะครับ Infinix เนี่ยหลายรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นตระกูล Note Hot หรือว่าตระกูลแบบ Zero อะไรต่างๆนะครับการใช้แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยน้อยมากนะครับถือว่าปกติมากๆนะครับเรื่องความร้อนบ้างดีกว่านะฮะเรื่องความร้อนเนี่ยในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยความร้อนเพิ่มขึ้นสิบองศานะครับก็เป็นปกติทั่วไปของ ซี พี ยู ที่เป็น Helio นะครับ Helio จี เก้าหก จี แปดแปด แปดห้า เก้าศูนย์ ที พวกนี้นะครับเน้นเล่นเกมเรียกได้ว่าแบบแทบจะไม่ร้อนดีกว่าก็ประมาณนี้เลยแล้วกันสำหรับใครที่รอดู Infinix Note สิบสอง อยู่นะครับวันนี้เนี่ยทำให้ทุกท่านได้ดูแล้วเดี๋ยวผมจะพูดแบบแอมนาชงชื่อนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์นะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมแวะเกจ๋าทางคลิปดีๆต่อไปนะครับวันนี้เนี่ยหากมีข้อมูลเป็นภาพประกาศก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยไม่ขอโทษหรอกสวัสดีครับ